อันเพลงไทยใช่จะไร้ในคุณค่า หรือด้อยกว่าเขาอื่นนั้นหาไม่ เพลงของเราก็เสนาะเพราะจับใจ ทั้งยังเป็นสมบัติไทย สืบเนื่องมา
ฉันคนชาวนาหน้าตาเซอ ฟังทรานซิสเตอร์ก็พอใจ ไปไหนก็เอาไปด้วยขึ้นเขาลงห้วยก็เอาไป ฟังเพลงตะลุงบ้านนา ฟังเพลงตะลุงบ้านนาเขาว่าเราบ้าช่างเขาปะไร บ้านนาไม่โก้สเตอริโอไม่มีใช้ ถึงมีก็ไม่สนเปิดแต่เพลงสากลฟุตฟิตฟอไฟ พวกฉันมันบ้าเหอชอบทรานซิสเตอร์ลูกทุ่งไทย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมแล้วก็ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านนะคะ รายการเพลงเก่าเล่าอดีต เราก็กลับมาพบกันทุกวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์เวลาดีๆนะคะ ประมาณ 2 ทุ่มเป็นต้นไปนะคะ ในวันหยุดแบบนี้เข้าใจว่าหลายๆท่านก็คงอยากจะฟังในเสียงเพลงเพราะๆที่อยู่ในดวงใจ เป็นเพลงที่รำลึกถึงสมัยคุณแม่นะคะ วันนี้ก็จัดรายการกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับ ดีเจ SUNNY นะคะสำหรับแฟนเพลงเก่าๆนะคะ เราจะมาเล่าเรื่อง เพลงเก่าในอดีตให้กับทุกท่านได้รับฟังกันว่าเพลงเก่านั้นนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเพลงเก่าแต่มันก็อยู่ในความทรงจำของพวกเราแน่นอนนะคะ ในยุคของคนอายุ 40 50 60 นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องเพลงของ ทรานซิสเตอร์นะคะ เพลงของอ้อยทิพย์ปัญญาธรแล้วก็ความเป็นมาของวิทยุทรานซิสเตอร์เมื่อในอดีตนั้นนะคะ วิทยุทรานซิสเตอร์ก็ถือว่า เป็นวิทยุที่ระดับ high class กันเลยทีเดียวนะแต่ท่านทราบไหมคะว่า กว่าจะเป็นวิทยุทรานซิสเตอร์ที่ทุกคนจับต้องได้นั้นเนี่ยคนไทยใช้วิทยุเครื่องใหญ่ๆที่ใช้กำลังไฟสูงยี่ห้อบลาวฟุ้ง เทเลฟุงเกนกรุนดิกหรือว่า GE นึกภาพแบบที่เห็นตามร้านของเก่าโบราณคลาสสิกนั่นแหละแต่ว่าวิทยุพวกนี้คนรวยเมืองกรุงเท่านั้นนะคะที่จะมีสิทธิ์เพราะว่าตกเครื่องละหลายพันบาทในยุคนั้นทีเดียว จนในปีพุทธศักราช 2497 เบลแล็บนะคะก็ได้คิดค้นสิ่งที่เรียกกันว่าทรานซิสเตอร์ได้สำเร็จ ตัวทรานซิสเตอร์ก็เปรียบเสมือนวาล์วควบคุมกระแสไฟฟ้าเข้าออกเปิดปิดแล้วก็มีการพัฒนาจนมีขนาดเล็กนำไปบรรจุลงในวิทยุได้ ทำให้เราก็ไม่ต้องง้อวิทยุใหญ่ๆอีกเลยนะคะ เพราะว่าวิทยุรุ่นใหม่สามารถซื้อหาแล้วก็พกพาไปฟังได้ทุกที่นะคะ ในที่สุดนะคะก็มีการตั้งชื่อวิทยุรุ่นนี้ว่าวิทยุทรานซิสเตอร์ แต่ตอนหลังเรียกไปเรียกมาตัดลงมาเหลือแค่ทรานซิสเตอร์ แน่นอนนะคะเมื่อวิทยุคือสื่อตัวกลางกระจายข่าวสารความรู้และก็เข้าถึงชาวบ้านที่ห่างไกลในชนบท วิทยุจึงนับเป็นเครื่องมือสำคัญที่มีส่วนในกระบวนการพัฒนาประเทศทางหนึ่งเหมือนกัน ข้อมูลจากโครงการศึกษาการปฏิรูปสื่อของ TDRI เขาบอกไว้ว่า คนไทยมีสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งแรกของประเทศไทยย่านวังพญาไทซึ่งเริ่มมาตั้งแต่ปี 2473 เมืองไทยดีอย่างไรต่อให้วุ่นวายอย่างไรชีวิตต้องไม่ขาดสีสันบันเทิงยุคนั้นก็เหมือนกัน ก็อย่างที่บอกนะคะว่าช่วงสาระอาจจะคุมเข้มแต่ช่วงบันเทิงเขาก็จัดเต็มยิ่งพอเป็นชาวนาชาวไร่สามารถเข้าถึงวิทยุเข้าถึงข่าวสารบันเทิงได้ชีวิตก็จะมีชีวาขึ้นในราคาจ่ายสบาย หิ้วไปฟังที่คันนาก็ไหวน้ำท่วมก็ฟังได้ไม่ง้อไฟฟ้าด้วยหรือรอให้ถนนลูกรังหมดไปจากประเทศไทย ที่สำคัญนะคะท่านผู้ชมวิทยุยังรับรู้ได้ด้วยโสตสัมผัสนั่นก็คือหูเพราะฉะนั้นคนที่ไม่รู้หนังสือหรือพิการทางสายตาก็สามารถจะรับข่าวสารและก็ความบันเทิงจากสื่อแบบนี้ได้อย่างเต็มที่ทีเดียว เห็นไหมคะว่าวิทยุทรานซิสเตอร์เนี่ยมันมีความสำคัญต่อคนยุคเก่าอย่างไรนะคะคงจะพอๆกันกับ โทรศัพท์มือถือในสมัยนี้นะคะที่ทุกคนต้องมีพกติดตัว ถ้าจะพูดว่ายุคหนึ่งวิทยุคือสื่อที่เข้าถึงประชาชนมากที่สุดโดยเฉพาะการฟังเพลงน่าจะเป็นเหตุผลแรกนะคะที่คนไทยเปิดวิทยุกัน ลูกทุ่งดาราแจ้งเกิดมากมายด้วยช่องทางวิทยุ มีงานที่สะท้อนความผูกพันระหว่างคนรุ่นเก่ากับวิทยุทรานซิสเตอร์ เช่นนิยายเรื่องมนรักทรานซิสเตอร์ของวัดวรยางกูล เพลงอีสาวทรานซิสเตอร์ที่แต่งโดยครูชลธีธารทอง ในขณะที่คนไทยยังเคยมีละครวิทยุที่นับเป็นความบันเทิงราคาถูกที่คนไทยชื่นชอบ ครั้งหนึ่งนะคะ คณะเกตทิพย์ท่านผู้ชมที่ฟังรายการนี้อยู่นะคะ ใครเป็น FC ของคณะเกตทิพย์เม้นเข้ามาเลยนะคะ คณะเกตทิพย์เคยโด่งดังยังไง วันนี้ก็ยังมาไกลสู่โลกออนไลน์แล้วด้วย แต่ถ้าจะพูดถึงวิทยุที่กำลังเป็นข่าวหรือว่าเป็นเขาเรียกว่าอยู่ในความทรงจำของ ท่านผู้ฟัง แล้วก็อยู่กันอย่างมาเนิ่นนาน ก็หนีไม่พ้นวิทยุธานินทร์ต้นตำรับ
วิทยุซิลเวอร์และซูเปอร์ใช้อุปกรณ์ทุกชิ้นที่เหนือกว่า วิทยุซิลเวอร์และซูเปอร์มีระบบการรับที่เยี่ยมยอด จึงรับฟังได้แจ่มชัดขจัดซึ่งเสียงรบกวนและรับได้ดีในทุกหนทุกแห่ง ทั้งในป่าหรือหุบเหวที่ขวางกั้นด้วยภูเขาใหญ่ และโปรดอย่าลืมว่าวิทยุซิลเวอร์หรือซูเปอร์ที่แท้จริง ของธานินวิทยุทุกๆเครื่อง จะต้องมีบัตรสมนาคุณร่วมชิงรางวัลทองคำหนัก 268 บาท มีมูลค่ากว่า 100,000 บาทอีกด้วย ชมทดลองและขอรายละเอียดได้จากร้านค้าวิทยุทั่วพระราชอาณาจักร หรือที่ธานินวิทยุ3ยอดพระนคร
ฉันคนชาวนาหน้าตาเซอฟังทรานซิสเตอร์ก็พอใจ ไปไหนก็เอาไปด้วยขึ้นเขาลงห้วยก็เอาไป
ธานินคือตัวจริงนะคะท่านผู้ชม ธานินเนี่ยจะมีโรงงานอยู่ที่แถวซอยลาซานนะคะ ก็อดีตเจ้าของธานินเนี่ย ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นบอสนะคะของ SUNNY นี่แหละ นะคะ คุณอเนกวิทยาศิรินันท์อันนี้เอ่ยชื่อได้เลย เพราะว่าโรงงานธานินจะไปบ่อยมาก ไปดูในโรงงานเพราะเคยทำงานแถวนั้นน่ะนะคะ เคยเป็นลูกน้องของท่าน เอาอย่างนั้นก็แล้วกัน เพราะนั้นเราจะผูกพันกับธานินมาก คนไทยยุคหนึ่งพอได้ยินสโลแกนว่าทุกบาทคุ้มค่าด้วยธานิน ก็รู้สึกว่าเราก็มีสินค้าฝีมือคนไทยเหมือนกัน แถมยังเข้ากับบริบทสังคมไทยอย่างชัดเจน จากร้านขายวิทยุเล็กๆชื่อว่านภาวิทยุที่สามแยก SAB ของคุณอุดมวิทยาศิรินันท์ เป็นพี่ชายของคุณอเนกนะคะที่ก่อตั้งเมื่อปี 2489 จนย้ายมาอยู่ตรงข้ามโรงภาพยนตร์เฉลิมกรุง ในชื่อใหม่ว่าธานินวิทยุ เขามีพนักงานเริ่มแรกเพียงแค่ 7 คนเท่านั้นแต่ด้วยความมุ่งมั่นก็ได้เจริญก้าวหน้าตามลำดับ จากผลพวงของการพัฒนาทางเศรษฐกิจที่ขยายตัวอย่างรวดเร็ว ตามแผนพัฒนาของรัฐในยุคนั้นนะคะ ธานินตั้งใจเล่นในตลาดล่างด้วยราคาที่ถูกกว่าหลายเท่า พอปี 2505 ธานินกลายเป็นบริษัทจำกัดในชื่อธานินอุตสาหกรรมมีโรงงานอยู่ที่ซอยอุดมสุขบางนาเมื่อกี้พูดผิดนะคะว่าซอยลาซานจริงๆก็คือซอยอุดมสุขอยู่ที่บางนานี่แหละ วางจุดขายคือ Made in Thailand เท่านั้นขายดิบขายดีสุดๆที่พูดกันมากก็คือวิทยุของธานินรับสัญญาณได้แจ่มกว่าใครเพื่อนแล้ว จนในปี 2517 ถึง 2523 ธานินแตกบริษัทออกไปมากมายแล้วก็ผลิตสินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้าครบวงจรเมืองไทยยุคนั้นธานินเป็นที่ 3 รองจาก National แล้วก็โซนี่ สุดท้ายการเวลาก็หมุนเวียนเปลี่ยนไปนะคะบริษัทธานินอุตสาหกรรมก็ต้องปิดกิจการลง นะคะได้ข่าวแว่วๆว่าอาจจะโดนเทคโอเวอร์โดยบริษัทในเครือสหยูเนียนนะคะเมื่อปี 2527 แต่วิทยุธานินก็ยังคงอยู่แม้ว่าจะเปลี่ยนมือคนจีนได้สิทธิ์ชื่อและตราสัญลักษณ์ไปแต่การพะยี่ห้อธานินแล้วก็พบเจอโดยทั่วไปถ้าเป็นของแท้แล้วก็เลียนแบบก็ยังสะท้อนถึงแบรนด์ที่คนไทยเชื่อมืออยู่นั่นเอง วันนี้นะคะวิทยุธานินสโลแกนอะไรไม่รู้แต่คอนเซ็ปต์เดิมก็คือราคาหลักร้อยความสุขนับไม่ถ้วน นึกภาพที่เห็นตามร้านของเก่าโบราณคลาสสิกนั่นแหละ
ไปไหนก็เอาไปด้วยขึ้นเขาลงห้วยก็เอาไป ฟังเพลงตะลุงบ้านนา ฟังเพลงตะลุงบ้านนาเขาว่าเราบ้าช่างเขาปะไร บ้านนาไม่โก้
ทีนี้เรามาพูดถึง อ้อยทิพย์ปัญญาธรกับเพลง ที่เขาโด่งดังนะคะของอีสาวทรานซิสเตอร์ อ้อยทิพย์ปัญญาธรมีชื่อจริงว่าอรสาพุ่มตะโกมีชื่อเล่นว่าอ้อยเป็นชาวกรุงเทพนี่แหละ โดยกำเนิดนะคะอ้อยทิพย์ปัญญาธรเขาเริ่มประกวดร้องเพลงมาตั้งแต่อายุ 8 ขวบ กวาดรางวัลน้อยใหญ่มากมายนะคะรางวัลเกียรติยศสูงสุดก็คือรางวัลดาวรุ่งสสส คว้ารางวัลเสาอากาศทองคำมาครองในปี 2521 ส่วนมากเขาจะประกวดร้องเพลงในแนวของผ่องศรีวรนุช จนปี 2523 เสียงของเธอก็ไปเกิดไปเข้าหูของโลโทนาวนิก คว้าตัวมาอัดแผ่นเสียงให้กับ Original Sound หลังพามาหาครูชลธีธารทองที่บ้านบางพลัดเพื่อฝากเนื้อฝากตัวให้เป็นลูกศิษย์ ครูชลธีก็เคยเห็นความสามารถมาบ้างแล้วนะคะ เพราะเคยเป็นกรรมการตัดสินการประกวดร้องเพลงที่อ้อยทิพย์เคยเข้าแข่งขัน ครูชลธีเห็นว่าเด็กคนนี้เนี่ยเสียงดีมีอนาคตหน้าตาก็ใช้ได้ จึงรับปากว่าจะดูทางให้ ก็ถือว่าอ้อยทิพย์ปัญญาธรเนี่ยเป็นลูกศิษย์ผู้หญิงคนแรกของครูชลธีด้วย พอครูชลธีธารทองแต่งเพลงอีสาวทรานซิสเตอร์ ก็นึกถึงอ้อยทิพย์เพราะว่าเสียงตรงกับเพลง เป็นเสียงไร้เดียงสาฟังแล้วน่ารักก็เลยเอาเพลงไปให้เธอร้อง อ้อยทิพย์ปัญญาธรได้บันทึกเสียงในชุดอีสาวทรานซิสเตอร์โดยมีธานีละวสุดเป็นโต้โผใหญ่ ผลปรากฏว่าเพลงอีสาวทรานซิสเตอร์เป็นที่ถูกหูคอลูกทุ่ง แล้วก็ไม่ลูกทุ่งอย่างมากในระยะเวลาอันรวดเร็ว อาจารย์ชลธีธารทองบอกว่าแนวความคิดในการเขียนเพลงนี้เกิดขึ้นตอนกลับบ้านนอกระหว่างทางก็เจอเด็กสาวเลี้ยงควายกำลังไล่ควายข้ามถนน มีวิทยุทรานซิสเตอร์สะพายอยู่บนไหล่ ในหัวจึงเกิดเป็นเพลงท่อนที่ร้องว่า ฉันคนชาวนาหน้าตาเซอฟังทรานซิสเตอร์ก็พอใจ ก็เลยจอดรถเขียนเพลงเดี๋ยวนั้นเลยแต่พอถึงท่อน สุดท้ายคิดไม่ออก ก็เลยเดินรอบรถเดิน เด็กก็เดินเข้ามาถามว่าลุงหาอะไร ก็เลยตอบไปว่าหาเนื้อเพลงซึ่งเด็กก็คงจะไม่เข้าใจอะนะคะแล้วพอเด็กไปแล้วก็เลยนึกเนื้อขึ้นมาได้ เพลงนี้ไม่ใช่แต่จะได้รับความนิยมแล้วก็คว้ารางวัลเฉพาะในเมืองไทยเท่านั้นนะคะท่านผู้ฟังท่านผู้ชม แต่ยังได้รับเชิญให้ไปร้องในมหกรรมเพลงอาเซียนที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียอีกด้วย แต่หลังจากที่ทำเพลงออกมาชุดแรกแล้วก็โด่งดังระเบิดเถิดเทิง อ้อยทิพย์ปัญญาธรก็อำลาวงการเพลงไปหลังมีผลงานออกมาแค่ไม่กี่ชุด เพราะว่าเธอรับราชการอยู่กรมธนารักษ์แล้วก็มาจากครอบครัวมีฐานะก็เลยไม่ต้องกระตือรือร้นมากนัก นะคะแล้วหน้าที่การงานของเธอในสมัยนั้นก็ถือว่ามีตำแหน่งที่ใหญ่โตทีเดียวค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับท่านผู้ชมและก็ท่านผู้ฟังที่ ติดตามเพลงเก่าเล่าอดีตนะคะ ทุกวันเสาร์อาทิตย์จะหาเรื่องดีๆเบาๆสมองมาเล่าสู่กันฟังนะคะ เป็นการย้อนอดีตย้อนความทรงจำนะคะ กับยุคนี้นะคะ โลกมันไปไกลมากนะคะ สุดท้ายอดีตก็ยังอยู่ในความทรงจำเสมอนะคะ ขอบคุณทุกๆท่าน ถ้าชอบรายการนี้แล้วเราก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์แล้วก็กดแชร์ไปด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนจัดรายการแบบนี้ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
ฟังฉันก็พอใจ หัดร้องเพลงให้เก่ง ประกวดร้องเพลงวัดไหนเราก็ไป เลี้ยงควายไถนาหน้าเกี่ยวข้าว เปิดฟังกันอ้าวสบายใจ คุณพ่อฉันชอบฟังข่าว ฉันกับพี่สาวไม่สนใจ ฟังเพลงลูกทุ่งบ้านนา ฟังเพลงลูกทุ่งบ้านนา บางทีก็บ้าฟังไปร้องไป สาวทรานซิสเตอร์ว่างนะเออรักฉันไหม รักกันไม่ผิดหวัง ขอเพลงให้ฟังฉันก็พอใจ หัดร้องเพลงให้เก่ง ประกวดร้องเพลงวัดไหนเราก็ไป